สวัสดีครับวันนี้เราก็มา เรียนจุลอาภิธรรมิกตีกัน วันนี้ก็ยังอยู่ในเรื่องของจิตปรมัตถ์เหมือนเดิมใกล้จะจบแล้ว ในเรื่องของจิตปรมัตถ์เมื่อครั้งที่แล้วเราก็เรียนวิธีการเรียกชื่อฌานจิตหกสิบเจ็ดหลักการที่ใช้ในการเรียกชื่อฌานจิตก็มีบาลีสามคำเหมือนเดิมเราจำให้ได้ว่าบาลีในการเรียกชื่อฌานจิตทั้งหกสิบเจ็ดดวงเนี้ยเขามีบาลีอยู่สามคำคำแรกก็เกี่ยวกับเรื่องขององค์ฌาน จิตที่เป็นฌานได้เนี่ยเขาจะมีองค์ฌานบาลีขึ้นต้นเขาก็จะขึ้นต้นเกี่ยวกับองค์ฌานตัวองค์ฌานจำนวนขององค์ฌานก็จะบอกลำดับว่าจิตดวงนี้เป็นฌานที่เท่าไร โดยดูที่จำนวนขององค์ฌานว่ามีองค์ฌานเท่าไหร่ถ้ามีองค์ฌานห้าก็เป็นลำดับที่หนึ่งลดลงไปอีกหนึ่งเหลือองค์ฌานสี่ก็จะเป็นลำดับที่สององค์ฌานห้าเนี่ยเขาก็จะเป็นลำดับที่หนึ่งทั้งสิบเอ็ดดวงเลยถ้าในภาพจิตในสมุดน่ะเขาก็จะเขียนเลขห้าเอาไว้เห็นไหมครับเนี่ยตรงเนี้ยเลขห้าเนี่ย ครั้งที่แล้วเราเรียนเรียกชื่อจิตของจิตชุดนี้ก็คือจิตหกสิบเจ็ดดวงเนี้ยมีรูปาวจรจิตสิบห้าอรูปาวจรจิตสิบสองแล้วก็โลกุตตรจิตแปดหรือสี่สิบเนี่ยรวมกันแล้วเป็นหกสิบเจ็ดดวงเราไม่ได้เรียกเป็นดวงดวงแบบนี้เหมือนตากามาวจรจิตแต่เราจะเรียกเป็นลำดับของฌานไปก็คือเรียกตามแนวดิ่งลงมาอย่างนี้เพราะฉะนั้นชุดแรกอย่างนี้มีอยู่สิบเอ็ดดวงสิบเอ็ดดวงก็แยกเป็นสาม สี่ สี่หรือสามกับแปดก็ได้สิบเอ็ดดวงเนี้ยเราก็เรียกเป็นลำดับฌานแรกเรียกว่าปฐมฌานในปฐมฌานเนี่ยเขาก็จะมีองค์ฌานอยู่ห้าเนี่ยเลขห้าตามภาพในสมุดตรงนี้ก็คือจำนวนองค์ฌานบาลีคำแรกก็จะเป็นองค์ฌาน บาลีอย่างที่สองก็จะเป็นตัวลำดับปัทมะก็คือลำดับแรก แล้วบาลีคำที่สามก็คือชื่อของจิตนี่อันนี้ทั้งหมดเราเก็บมาแบบนี้เราก็จะเรียกชื่อในจิตหกสิบเจ็ดดวงนี้ได้ บาลีจะคล้ายกันทุกดวงก็คือมีสามคำ คำแรกก็คือองค์ฌาน คำที่สองก็คือลำดับคำที่สามก็คือชื่อ องค์ฌานสูงสุดเลยก็คือห้า ก็คือปัทมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌานปัญจมฌานอันนี้ก็คือองค์ฌานสูงสุดก็ห้าก็คือวิตกะวิจาระปีติสุขะหรืออุเปกขาเห็นไหมถ้าสุขเป็นสองดวงนี้ถ้าเป็นอุเบกขาก็เป็นสองดวงนี้กับรูปาวจระอีกสี่ชุดอันนี้ก็คือปัญจมฌาน อันนี้ก็คืออุเบกขา อุเบกขาเลยมีอยู่ห้าชุดชุดที่เป็นรูปหนึ่งชุดชุดที่เป็นอรูปอีกสี่ชุดองค์ฌานสองเหมือนกัน องค์ฌานเดียวกันด้วยคืออุเบกขากับเอกัคคตาส่วนฌานที่สี่ตรงนี้องค์ฌานสองแต่เป็นสุขะกับเอกัคคตาอันนี้ก็บาลีคำแรกในหกสิบเจ็ดดวงก็แล้วแต่ว่าอยู่ลำดับที่เท่าไหร่ก็จะแบ่งออกเป็นห้าลำดับแบบนี้แหละ อันนี้ก็คือลำดับที่หนึ่งลำดับที่สองลำดับที่สามลำดับที่สี่แล้วก็ลำดับที่ห้าที่นับตามแนวดิ่งลงไปอันนี้ก็คือองค์ฌานทั้งห้าต่อไปก็เป็นลำดับถ้าในบาลีจะมีเก้าลำดับแต่ในการเรียนของเรา เราเรียนแค่ห้าลำดับก็คือเราจะแบ่ง ในพระบาลีเรียกชื่อเขาจะมีอยู่เก้าลำดับก็คือหนึ่ง สองสาม สี่ห้า ถ้าห้านี้เป็นลำดับในการแบ่งในการเรียกชื่อฌานจิตหกสิบเจ็ดดวงเราจะแบ่งจิตหกสิบเจ็ดดวงเนี้ยออกเป็นห้าลำดับ ลำดับที่หนึ่งก็คือแถวนี้เลยทั้งหมดเลยนี่คือลำดับที่หนึ่งเรียกว่าปฐมฌานมีอยู่สิบเอ็ดดวง ลำดับที่สองก็ถัดลงมาองค์ฌานนับดูอะไรว่าจะเป็นลำดับไหนก็ให้ดูที่จำนวนขององค์ฌาน ลำดับที่หนึ่งก็จะมีองค์ฌานอยู่ห้า ลำดับที่สองก็ลดไปลดวิตกไป ลดวิตกองค์ฌานไปก็เหลือองค์ฌานอยู่สี่ก็มีอีกสิบเอ็ดดวง ลำดับที่สามก็เหลือองค์ฌานอยู่สามก็มีอีกสิบเอ็ดดวง ลำดับที่สี่ก็ลดองค์ฌานไปอีกหนึ่งองค์ฌานก็มีสิบเอ็ดดวงเหมือนกันก็เหลือองค์ฌานอยู่สองแต่เป็นสุขเวทนา เหมือนการทำฌานให้สูงขึ้นเนี่ย เราก็ต้องทำความละเอียดให้มันมากขึ้นก็คือเอาของที่มันหยาบๆออกเอาองค์ฌานที่หยาบๆออกละองค์ฌานที่หยาบๆไปเรื่อยๆพอเราละองค์ฌานได้ฌานมันก็จะสูงขึ้นทีนี้พอละไปได้สามองค์ฌานแล้วองค์ฌานที่เราสามารถละได้มันมีแค่สามองค์ฌานคือวิตกวิจารแล้วก็ปีติส่วนพอมาถึงสุของค์ฌานที่เป็นเวทนาเนี่ยเราไม่สามารถละได้พอเป็นฌานที่สี่เนี่ยเวทนาเขายังเป็นสุขเวทนาเมื่อละเวทนาไม่ได้เราก็เปลี่ยนทำเวทนาให้มันละเอียดขึ้นจากที่สุขเวทนาที่เป็นโสมนัสเนี่ยมันยังมีความกระเพื่อมอยู่ใช่ไหมเราก็ทำให้มันนิ่งกว่าเดิมเหมือนน้ำอ่ะมันยังไม่นิ่งสนิทใช่ไหมสุขก็มันยังมีความกระเพื่อมอยู่นิดๆใช่ไหมเราก็เปลี่ยนองค์ฌานให้เป็นอุเบกขาไปมันก็จะนิ่งใช่ไหมความที่เป็นสมาธิมันก็จะโอเคใช่ไหมเนี่ยฌานที่ห้าอันนี้ในการเรียกชื่อจิตเราจะมีเพิ่มอีกสี่องค์ฌานก็คืออรูปก็คืออาวินกินเน ดังนั้นฌานที่ห้าเนี่ยก็นับสงเคราะห์สี่ฌานนี้เข้าไปเป็นฌานที่ห้าด้วยเวลาเราแบ่งการคิดเรียกชื่อจิตฌานที่ห้าก็เลยมีสิบเอ็ดดวงบวกกับอรูปอีกสิบสองฌานที่ห้าหรือปัญจมฌานก็เลยมียี่สิบสามดวงที่เป็นปัญจมฌานแท้ๆมีแค่สิบเอ็ดดวงส่วนอากาสานัญจายตนะฌานจิตสามวิญญาณัญจายตนะฌานจิตสามอากินจัญญายตนะฌานจิตสามเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานจิตสามเนี่ย เป็นฌานที่ห้าแบบสงเคราะห์เข้าไปเพราะว่าจำนวนองค์ฌานก็มีสองแล้วตัวองค์ฌานก็เหมือนกับฌานที่ห้าซึ่งมีองค์ฌานสองเหมือนกันก็เลยนับสงเคราะห์เป็นฌานที่ห้าไปด้วยฌานที่ห้าก็เลยมีอยู่ยี่สิบสามดวงส่วนฌานที่หนึ่งถึงฌานที่สี่ก็มีฌานละสิบเอ็ดดวงอันนี้เรากำลังพูดถึงบาลีคำที่สองก็คือลำดับเพราะฉะนั้นลำดับก็จะมีอยู่เก้าลำดับ ลำดับแรกก็ปัทมัชฌานะลำดับที่สองทุติยัชฌานะลำดับที่สามตติยัชฌานะ ลำดับที่สี่จตุทัชฌานะลำดับที่ห้าปัญจมัชฌานะลำดับที่หกอากาสานัญจายตนะฌานะ ลำดับที่เจ็ดวิญญาณัญจายตนะฌานะลำดับที่แปดอากินจัญญายตนะฌานะลำดับที่เก้าเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานะอันนี้ก็คือลำดับอันนี้เป็นบาลีคำที่สองมีอยู่เก้า ต่อไปก็เป็นบาลีคำสุดท้ายก็คือชื่อชื่อของจิตก็มีอยู่สิบเอ็ดชื่อชื่อแรกก็คือกุศลจิตชื่อที่สองคือวิปากจิตชื่อที่สามคือกิริยาจิตอันนี้ก็คือชื่อ แล้วต่อไปอีกแปดได้มาแล้วสามชื่ออีกแปดก็คือมรรคสี่ผลสี่นั่นแหละ โสดาปัตติมรรคจิตสกทาคามิมรรคจิตอนาคามิมรรคจิตอรหัตตมรรคจิตโสดาปัตติผลจิตสกทาคามิผลจิตอนาคามิผลจิตแล้วก็อรหัตตผลจิต อันนี้ก็คือเราก็จะได้แล้วว่าในการเรียกชื่อจิตทั้งหกสิบเจ็ดดวงให้ดูที่ลำดับกับชื่อ เพราะว่าเวลาที่เขาให้เราตั้งเนี่ยเขาก็จะให้ลำดับกับชื่อมาอย่างเช่นยกตัวอย่างจงแสดงพระบาลีพร้อมคำแปลของปัญจมฌานจิตสามเขาจะให้มาให้ลำดับมาลำดับปัญจมฌานอ่าแล้วให้เลขสามมา เลขสามคือชื่อ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ว่าถ้าเขาให้เลขสามมาเราก็จะต้องใส่สามชื่อก็คือกุศลจิตวิปากจิตกิริยาจิตถ้าเป็นเลขแปดเราก็ใส่มรรคสี่ผลสี่หรือถ้าเขาบอกว่าเป็นมรรคจิตสี่เราก็ใส่ของมรรคสี่ชื่อ หรือผลจิตสี่เราก็ใส่ผลจิตสี่ชื่อ หรือสิบเอ็ดชื่อก็ได้ ปัญจมฌานจิตสิบเอ็ดก็ได้ก็ใส่สิบเอ็ดชื่อเลยจบ ไม่รวมอารูปาครับเพราะอารูปาเขาไม่ได้ชื่อปัญจมฌานไงบาลีเขาไม่ใช่ปัญจมฌานโอเคไหมบาลีเขาคืออากาสานัญจายตนะ อันนี้เวลาเราคิดเฉยๆที่เรารวมอารูปาเนี่ยเวลาเราคิดเฉยๆว่าปัญจมฌานมียี่สิบสามแต่เวลาเรียกชื่อจริงๆเนี่ยเขามีเฉพาะของเขาแต่ละดวงแต่ละดวงแต่ละแถวแต่ละแถวเขาก็มีชื่อของเขาชื่อเขาไม่เหมือนกันชื่อไม่เหมือนกันก็จับมารวมไม่ได้อันนี้ก็คือที่เราเรียนไปเมื่อครั้งที่แล้ว แล้วโจทย์เขาก็ชอบถามนี่แหละปัญจมฌานจิตสามดวงเนี้ยให้แสดงปัญจมฌานจิตสามเพราะฉะนั้นเขาให้ลำดับกับชื่อมาแล้วลำดับคือปัญจมฌาน ชื่อเขาก็ให้มาสามชื่อเนี่ยเนี่ยตรงนี้ก็คือเลขสามนี่คือปัญจมฌานจิตสามเวลาเราแปลงเป็นบาลีใส่เราก็ดูว่าปัญจมฌานมีองค์ฌานคืออะไรบ้างปัญจมฌานมีองค์ฌานสององค์ฌานคืออะไรคืออุเบกขา กับเอกคตาสหิตังแล้วก็ต่อด้วยลำดับเลยปัญจมัชฌานะ ชื่ออีกสามชื่อกุศลจิตตังวิปากจิตตังกริยะจิตตังจบแล้วเวลาแปลเราก็แปลจากลำดับปัญจมฌานกุศลจิตหนึ่งวิปากจิตหนึ่งกิริยาจิตหนึ่งสหิตังที่เกิดพร้อมด้วยองค์ฌานสองคือ อุเบกขาเอกัคคตาถ้าบอกว่าตติยฌานผลจิตสี่ ให้แสดงชื่อของตติยฌานผลจิตสี่ เราก็ไปดูตติยฌานก็คือตรงนี้ตรงนี้คือตติยฌานเพราะฉะนั้นตรงนี้สามไม่ใช่ผลจิตอยู่ตรงไหนผลจิตสี่ก็คือชุดนี้นี่คือตติยฌานผลจิตสี่เราจะแสดงบาลีชุดนี้เราก็หาว่าองค์ฌานคืออะไรเป็นลำดับที่สามองค์ฌานก็เหลือสามเหมือนกันเห็นไหมเริ่มที่ปีติสุขะเอกัคคตา ตามด้วยสหิตังอันนี้คือองค์ฌานบาลีคำแรกคือองค์ฌานจำนวนองค์ฌานเพราะว่าลำดับที่สามจำนวนเหลือสามองค์ฌานต่อไปลำดับเขาให้มาแล้วไหมลำดับเขาให้มาแล้วว่าเป็นตติยฌานะแม้เราก็ใส่ชอช้างจุดเข้าไปตัวเดียวเท่านั้นเองภาษาไทยเป็นบาลีก็ตติยัชฌานะแล้วก็ไปใส่ชื่อผลจิตสี่ชื่อเลขสี่ของตรงนี้ก็คือชื่อของผลจิตสี่ชื่อ ผลจิตสี่ชื่อก็คือโสดาปัตติภละจิตตังสกทาคามิภละจิตตังอนาคามิภละจิตตังอะระหัตตะภละจิตตัง ก็ได้แล้วชื่อของตติยฌานผลจิตสี่อ่าเวลาเราแปลเราก็แปลจากลำดับตติยฌานอันนี้เป็นลำดับที่สามก็เป็นตติยฌานลำดับแล้วก็มาแปลชื่อเห็นไหมแปลตรงนี้แล้วก็มาแปลตรงนี้ต่อแปลชื่อตติยฌานโสดาปัตติผลจิตหนึ่งสกทาคามิผลจิตหนึ่งอนาคามิผลจิตหนึ่งอรหัตตผลจิตหนึ่งสหิตังที่เกิดพร้อมด้วยองค์ฌานสามคือปีติสุขเอกัคคตาอันนี้ก็คือถ้าเขาให้เรียกหลายๆดวงถ้าเขาให้เรียกดวงเดียวเอาดวงนี้อ่ะ แสดงชื่อของจิตดวงนี้แต่เวลาคำสั่งโจทย์เขาก็จะให้ภาษาไทยมาสองอย่างให้ลำดับกับให้ชื่อมา เราจับองค์ฌานใส่เราก็เรียกได้หมดน่ะเห็นไหมถ้าเป็นดวงเดียวเพราะฉะนั้นถ้าดวงนี้ถ้าเป็นโจทย์เขาสั่งให้เรากำหนดชื่อดวงนี้เขาก็จะบอกว่าจงแสดงอากินจัญญายตนะวิปากจิตหนึ่งดวงนี้ก็คืออากินจัญญายตนะวิปากจิตหนึ่งเราแค่ใส่องค์ฌานก็จบแล้วเราก็แสดงเลยอุเปกขา เอกัคคตาสหิตัง อากินจัญญายตนะ วิปากจิตตังจบแล้ว ถ้าเข้าใจหลักง่ายมากเลยหกสิบเจ็ดดวงไม่มีหลักอะไรมากมายแค่นี้เองแล้วเราก็แปลอากินจัญญายตนะวิปากจิตหนึ่งที่เกิดพร้อมด้วยองค์ฌานสองคืออุเบกขาเอกัคคตาถ้าเขาให้สองคะแนนก็ได้สองคะแนนแต่ถ้าเราไม่มีหลักเราก็งงเอาบางทีเขาให้สามแล้วมาให้หนึ่งจะเรียกยังไงก็เรียกตามนี้โอเค วันนี้ก็เป็นการเรียกชื่อของจิตที่เป็นฌานจิตนะ